วันนี้จะพามาชมนาฬิกาไทเทเนียมนะครับ ซึ่งเรือนที่ผมกำลังใส่อยู่ แล้วก็เรือนที่ผมกำลังถืออยู่ 2 เรือนนี้คือนาฬิกา Seiko Prospex Shogun SPB 189J แล้วก็ SPB 191J นะครับ คนที่เป็น fanboy ของ Seiko นะครับผมคิดว่าเอ้ยโชกุนเนี่ยเมืองไทยไม่ทำตลาดแล้วหรือเปล่า ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ กับตัว Seiko Shogun เรือนหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวโชกุนหน้าขาว แต่สายเนี่ยจะเป็นสายยางซิลิโคนนะครับ แล้วก็อีกเรือนหนึ่งเนี่ยจะเป็นโชกุนหน้าดำที่ทั้งตัวเรือนและตัวสายเนี่ยทำจากไทเทเนียมหมดคำว่าไทเทเนียมเนี่ยคุณสมบัติคือเบาแต่ยังคงความแข็งแรงอยู่ เปรียบเทียบความแข็งแรงที่เท่ากันนะครับ เหล็กสแตนเลสแล้วก็ไทเทเนียมณความแข็งแรงที่เท่ากัน เหล็กจะมีน้ำหนักที่หนักที่สุด เบาลงมาจะเป็นสแตนเลสและเบาที่สุดก็คือจะเป็นไทเทเนียมถ้าเรียงกันนะครับ แล้วพอมาดูในนาฬิกาที่ทำจากไทเทเนียมนะครับ ตอนแรกผมว่าเออนาฬิกาปกติมันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นอยู่แล้วนะ มันจะทำให้รู้สึกเบาได้ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่พอผมลองมาใส่เนี่ย เอาว่า 2 เรือนนี้นะครับ เรือนที่ผมใส่อยู่เนี่ย ถ้าเน้นเบาจัดๆเลยนะครับ ตัวสายซิลิโคนเนี่ยเบามาก ผมว่าใช้คำว่ามันเบาใกล้เคียงกับพวกสมาร์ทวอชเลยดีกว่า คือ feeling ถ้าเกิดใครที่เห็นเป็นตัวเรือนหน้าโลหะเนี่ย ยังไงก็ต้องมีความรู้สึกนะครับว่ามันหนัก แต่พอมาใส่ผมเอาจริง อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ มีความรู้สึกลองไปลองที่ช็อปได้นะครับ มันเบาเหมือนสมาร์ทวอชเลย แต่ในเรือนเนี้ยหน้าตาดูหนักแน่นอน เพราะว่าหน้าตัวเรือนก็เป็นหน้าตาของไซส์นาฬิกาผู้ชายปกติที่ทำจากโลหะนะครับ แต่สายเป็นสายไทเทเนียมเนี่ยรู้สึกเบาได้ขนาดนั้นเลยไหม เอาจริงผมมีความรู้สึกว่าเบานะ คือผมมีโอกาสได้ใส่นาฬิกาที่เป็นสายสแตนเลสนะที่เขาเรียกกัน stainless steel ในหลาย ๆ รุ่นนะครับ ต้องใช้คำว่าพวกนั้นอ่ะจะมีความรู้สึกหนัก ผมเลยชอบที่จะใส่พวกนาฬิกาสายยางและสายซิลิโคนนะครับ แต่พอมันเป็น feeling เนี่ยสายไทเทเนียมแม่เจ้า เบาดีจริงๆโอเคมันอาจจะไม่เบาเท่ากับสายซิลิโคนนะครับ แต่ก็มีความรู้สึกเบากว่า feeling ที่เคยใส่นาฬิกาที่หน้าตาเงี้ยที่ทำจากสายสแตนเลสนะครับ ก็นี่แหละคือจุดประสงค์มันก็คือไทเทเนียมปุ๊บ มันได้เรื่องความเบาเลย ซึ่งทั้งสองเรือนนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นตัวเครื่อง automatic นะครับ 6R35 ดำน้ำลึกได้ 200 เมตรนะครับคำว่า automatic นี่คืออะไร ไม่ต้องใส่ถ่านไม่ต้องเปลี่ยนถ่านนะครับ ก็คือจะเป็นระบบไขลานนะครับ หรือใช้ระบบการสั่นไหวนะครับ ก็คือเอาง่ายถ้าเกิดเราใส่ทุกวันน่ะเราไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องมาตั้งเวลาใหม่นะครับ แต่ถ้าบางคนเนี่ยเป็นคนที่มีนาฬิกาหลายเรือนนะครับ ผลัดกันใส่เนี่ย ตัวเนี้ยอาจจะต้องมาคอยไขลานหน่อยนะ ถ้าเกิดวันมันหยุดนะครับ ก็คือเนี่ยเราหมุนตรงหมุนนี้นะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา พอหมุนปุ๊บ มันจะดึกออกมานิดนึงแล้วเราก็เนี่ยหมุนหมุนไปอย่างนี้นะครับ เป็นการไขลานไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าตัวลานมันจะขาดด้วย มันจะไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ก็คือใช้ความรู้สึกขันไปเรื่อยๆนะครับ ขันครั้งหนึ่งอยู่ได้ 70 ชั่วโมง 70 ชั่วโมงนะครับ วันหนึ่งมี 24 2 วัน 48 3 วัน 72 นะครับ 70 ชั่วโมงนี่เกือบอีก 2 ชั่วโมง 3 วันนะครับ แต่ถ้าใส่ทุกวันก็ตัวเรือนมันจะมีระบบที่มัน จับการสั่นไหวและนาฬิกาก็จะเดินต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ดึงออกมา ตึกหนึ่งจะเป็นการตั้งวันที่ ดึงอีกกลึกหนึ่ง ก็จะเป็นการตั้งเวลานะครับ สุดคลาสสิกนี่แล้วก็เวลาจะกลับก็เก็บหมุนเดือยกลับเข้าไป ซึ่งทั้ง2เรือนนะครับ ก็จะมีการทำงานที่เหมือนกัน ส่วนตัวหน้าปัดเนี่ยก็คือจะสามารถหมุนได้นะครับ จับเวลาหมุนได้ทางเดียวนะครับ ตัวเนี้ยคือ ทำไมถึงหมุนได้ทางเดียวเขาบอกว่าถ้าเกิดบางทีเนี่ยเราเอาไปดำน้ำนะ เพราะว่ามันสามารถดำน้ำลึกได้200 เมตรนะครับ เราสามารถจับเวลาไปข้างหน้าได้ แต่กลัวบังเอิญเนี่ยมือเราจะไปโดน คือให้มันเวลามันลดลงได้ แต่ต้องห้ามเกินนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจับไว้ 15 นาที แต่ปรากฏว่าเรามือเราเถอไปเดินกลายเป็น 20 นาที แล้วถังออกอากาศหมดนี่เป็นเรื่องเลยนะ เพราะฉะนั้นเขาเลยทำให้มันเป็นระบบเหมือนหมุนได้แค่ทางเดียวนะครับ แล้วตัวกระจกเนี่ยก็คือจะเป็นกระจก sapphire นะครับ กันรอยขีดข่วน แล้วก็ณตัวที่เป็นไทเทเนียมเนี่ยณตัวเรือนแล้วก็ตัวสายนะจะมี coating ของตัว super hard coating นะครับ ก็คือจะ เคลือบผิวไทเทเนียมอีกชั้นหนึ่ง กันรอยขีดข่วนได้ระดับหนึ่งนะ และทั้งสองเรือนนี้ก็ผลิตในประเทศญี่ปุ่นทั้งเรือนนะครับ คงจะมีคำถามนะว่าแล้วเรือนไหนดีกว่ากัน ผมว่าส่วนตัวอยู่ที่ชอบนะครับ ลองไปใส่ที่ช็อปดู ถ้าเป็นอารมณ์ของตัวสายซิลิโคนเนี่ย ได้เรื่องความเบา ส่วนโชกุนไทเทเนียมที่เป็นสายโลหะนะครับ ก็มีความเบาแต่ก็ยังเบาสู้ตัวสายซิลิโคนไม่ได้นะ ผมว่า โจทย์การใช้งานเนี่ยก็ถ้าเอาความเรียบหรูนะครับ สายโลหะมันดูหรูกว่าอยู่แล้วล่ะ ส่วนสายซิลิโคนเนี่ยมันก็จะดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นขึ้นมาหน่อย เน้นสบายๆนะครับ ซึ่งถ้าดูที่ตัวเรือนไซโก้โชกุนผมว่ามันมีความเรียบหรู คือหรูทั้งคู่อยู่แล้วล่ะ แต่หรูสุดๆ กับหรูสบายแล้วกันให้นิยามที่ผมง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปตามคำขอนะครับสำหรับสายนาฬิกาในช่องผมอาจจะมีนาฬิกาเข้ามาเป็นพักๆแบบแวบๆแวมๆนะครับ หลายคนเรียกร้องมาอยากดูนาฬิกาต่อวันนี้ก็พามาชม ครั้งที่แล้วพามาชมนาฬิกาที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ วันนี้ทำจากไทเทเนียมในอนาคตอาจจะมีนาฬิกาที่ทำจากอินโคเนลก็ได้ <laughs> จะว่าไป โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ